นี่นะครับเราจะมาทำบุญที่วัด วีระโชตินะครับ ที่แปดริ้วนะครับ การเข้ามาหน้าวัดก็จะประมาณนี้นะครับ รถจะติดหน่อยถ้ามาสายเกิน ช่วงเที่ยงก็รถจะติดติดหน่อยนะ นะครับ วัดวีระโชติเนาะ ภายในวัดก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นโทนสีขาวนะฮะ ขาวตัดทอง ส่วนด้านข้างก็จะเป็นฝั่งพระพุทธรูปเนาะ ฝั่งนั่งสมาธินะทั้งสองฝั่ง ขาเข้านะฮะ พอเราเข้ามานะครับก็จะมี ลานที่จอดรถนะครับโล่งๆตรงนู้นนะครับด้านด้านขวามือนะฮะ เห็นไหมครับ จะบังคับให้เลี้ยวซ้ายนะฮะที่ตรงเข้ามาปุ๊บ ลืมเอาตัวที่ ถ่ายมาด้วย
อืมขาตั้ง
เขาตั้งแล้วก็จะได้ไลฟ์ไปเลย
เยอะดิหนูซื้อมาตั้งหลายอัน ทั้งแบบสั้นแบบยาว
ใครจะขี่ฉันนี่แหละขี่มันนะ
ฮะ
ถ้าน้องขี่ไม่ไหว มันเยอะนะมันก็สลับกันขี่ เราจะขี่คันเดียวมันก็ไม่ไหว
พระเจ้าเขาเป็นห่วงหรือว่าเขาไม่อยากให้ฉันขี่หรือเขาไม่อะไรวะ
ก็กลัวมันมันส่งผลทางเราไหวอยู่อะไรบางอย่าง
เกี่ยวอะ เป็นเรื่องของครอบครัวเรา
ตอนแรกเราก็ไม่รู้ไม่ซื้อมาหลายคันอ๋อมันสลับกันขี่เพราะว่าเกมไมมันขึ้นสูง เธอจะจอดตรงนี้ไหมจะลง
ไม่ ลงทำไมล่ะเราไม่ใช่คนแก่ขนาดนั้น ถ้าจอดให้เด็กให้คนแก่ลงก่อน เออแต่ไม่มีหมวกอะหมวก
เราเตรียมพร้อมตลอดนะ
น่าจะเอา น่าจะเอาร่มมาใส่รถไว้บ้าง มันมีอยู่แหละหลังรถแต่มันเป็นร่มกันฝนไม่ใช่ร่มกันแดด ทำไมอ่ะ ไปไหนอ่ะ ฉันไปไหนอ่ะ ถ้าไปจอดไหนเนี่ยอ๋อเธอลง
ไหนก็เรื่อง นี่มันทางออกเลี้ยวไม่ได้ แล้วก็จอดไหนเขาจอดตรงนู้น
อ๋อ
มันโอ้มันเต็ม
เหรอ
ไม่น่าเต็มนะ
เออ
ไม่เป็นไรจอดตรงนี้ก็ได้
เออ
ก็จอดเหมือนกัน แดดลงฝั่งไหนน้องรัก
ไม่รู้ครับคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูหัวดิดูตรงฝั่งนี้ก็ต้องหัน หันดักก็
เลี้ยวตามเขาโบก โน่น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  ไม่เอาไม่เอากระเป๋าไป หาหมวกมีหมวกป่ะ นี่ไงเรามีหมวกอยู่ว่า ล็อกยัง
รถ
นี่มานี่ดิเรามาเดินดู
เอาร่มใส่ไว้
หืม
เอาร่มใส่ไว้
อืมร่มสั้นๆร่มพับๆเราเยอะเลย ต้องมาใส่รถไว้มั่งละ
ตอนนี้ใกล้เลยเข้าตอนนี้ใกล้เลย
ใช่
อ๋อนี่มันข้างนี่ไง สร้างเองเนี่ยนี่หว่า
หืม
เขาสร้างเองนี่นี่หว่า เออดีเนาะไม่ต้องไปซื้อซื้อไม่ไหวหรอก ซื้อซื้อนี่ไม่ไหวซื้อไม่ไหวเพราะว่ามันเยอะ ใช่ปะ
ก็เรียนเชิญนะครับพุทธศาสนิกชนที่เดินมา
คือด้านหน้าวัดหลวงปู่
ทางมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดวีระโชติธรรมารามนะครับ บริเวณพื้นที่ สิบสี่ ไร่เป็นสถานที่ประดิษฐานครูบาอาจารย์องค์ที่สองนิพพานพระนาคโศกนิพพานสังขารที่สุดในโลกเอาไว้เป็นสังฆานุสติ
นี่คือหลวงเจ้าวาดนะครับรูปเจ้าวาด วัดวีระโชตินะครับ
ให้ศิษยานุศิษย์ได้ระลึกถึงบารมีของครูบาอาจารย์องค์นี้นะครับที่สามารถณวัดวีระโชติธรรมาราม
พระ พระราวชิ ระ ภาวนาโกศลวินะครับ เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคที่สิบสองนะครับ
นะครับก็เรียนเชิญนะครับเดินทาง
สิบสี่ถึงยี่สิบสองยังวัดตัดหวายวัง ตัดหวายฝังลูกนิมิตนะครับ มีห้องน้ำสะอาดนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนจีนนะฮะ
สาธุ
พุทธรักษานะครับนะ คุ้มครองน้านะฮะ
เสียงไม่ดังเท่ากับยังไม่เป็นเศรษฐีถ้าอยากเป็นเศรษฐีต้องสาธุดังๆสามครั้งหนึ่งสองสาม
ด้านข้างก็จะมีฝั่งของ
เสียงไม่ดังเท่ากับยังไม่รวยถ้าอยากรวยต้องสาธุดังๆสามครั้ง
ก็เหมือนโรงทานกาแฟสดนะครับก็มี ให้ ให้ทานฟรีก็มีนะครับจ่ายเงินก็มี
หนึ่งสองสาม
เชิญนะครับท่านใดเพิ่งมาถึงนะครับแวะมาบูชาดอกไม้
นะฮะ ระวังรถนะ
สาธุ
ธูปเทียนข้างหน้าปู่ทวดกันได้นะครับ
สาธุ
หรือจะร่วมบูชาเทียนประจำวันเกิดนะครับเพื่อนำไปลอยประทีปนะครับหรือจะบูชาถวายโคมนะครับตามวันเกิดแต่ละสีเพื่อเขียนชื่อนามสกุลนะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการนะครับขึ้นไปแฝงให้นะครับ
ขออนุโมทนาบุญกับคณะญาติโยมทุกท่านนะครับขอให้เป็น เจ้าภาพหรือว่าขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นะครับสิบหกสิบหกสิบแปดล้านวันที่หนึ่งกุมภา ขออนุโมทนาสาธุครับโยมเอาใบนวัดมาหยอดไปในหลุมเอกลูกเอกีได้เลยไปอธิษฐานคุณโยมให้อธิษฐานหยอดไว้
เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับจะม ไม้ใบโพทองโพเงินมอบให้นะครับสำหรับ
ใส่ในหลุมลูกนิมิตได้เลยนะครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ติดปัจจัยนะครับเพื่อเสียบพุ่มโพเงินโพทองนะครับ เพื่อได้ต่อยอดบุญร่วมสร้างพญานาครอบฐานหลวงปู่ทวดร่วมกันนะครับ
ทำบุญภายในวัดจะมีโรงทานลูกนิมิตนะครับ นี่ครับ
สำหรับเจ้าภาพนะครับที่ร่วมกันสร้างพญานาครอบฐานหลวงปู่ทวดนะครับกองบุญละหนึ่งร้อยจะได้รับองค์ปู่ทวดมอบให้เป็นที่ระลึกนะครับจะมีกองบุญตั้งแต่หนึ่งร้อย สองร้อยนะครับสามร้อยห้าร้อย
สำหรับคุณโยมที่จะบูชาเหรียญฝังลูกนิมิตนะครับเนื้อทองแดงบูชาหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งพันบาทสามพันบาทมอบให้ ทางแต่แรกน้อย
ถึงบูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองนะครับ
ด้านข้างก็จะมี
ให้คุณโยมนะครับให้คุณโยมดูที่ตู้แผ่น
ช้างนะฮะ
จะมีหมายเลขติดเอาไว้นะครับ
มีจุดจำหน่ายให้อาหารช้างก็มีนะฮะด้านข้าง นะครับ
เสร็จแล้วจะมาบูชาเทียนประจำวันเกิดด้วย
นะครับ โยมเดิน ผู้ที่แขน นะครับ บางคนก็เริ่มเริ่มเหนื่อยนะครับ เริ่มเหนื่อย นะครับถ้าคุณโยมขึ้นมาด้านในขึ้นลงภายในโบสถ์สองรอบโยมก็จะเหนื่อยเข้าไปอีก
คือส่วน นี่คือส่วนที่เราจะสร้างนะฮะ
ค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วมเป็นเจ้าภาพ ตัดหวายลูกนิมิตเอกบนพระอุโบสถแก้วกลางน้ำตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทหรือเป็นเจ้าภาพใหญ่สองพันบาทได้เลยค่ะรับของที่ระลึกกลับบ้านไปด้วย ในงานบุญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นนะคะ ลูกนิมิตเอก
เมื่อรอพร้อมกันเสร็จแล้วเราจะได้ตัดพร้อมๆกัน
ด้านในวัดนะ
ตอนนี้เปิดโอกาสให้ญาติโยมที่
ก็จะมี
เป็นเจ้าภาพ
ท้าวเวสสุวรรณสองตนนะ
ตัดถวายมีด
มีหน้ายักษ์กับหน้าเทพนะ
สามพันบาทนะโยมนะ รอบนี้เป็นรอบเป็นเจ้าภาพที่ตัดไว้
หน้ายักษ์กับหน้าเทพ
สามพันบาท
ลูกละสามพัน ตัดเลยนะครับอาจารย์
อาดินสออย่าไปหยอดในหลุมนะโยมนะดินสอไม่ต้องหยอดในหลุมให้หยอดเฉพาะแค่แผ่นอธิษฐาน
ก็จะ ไหว้นะ ไหว้พระเวท นี่คือภายใน
เราสาธุ สาธุ พร้อม
นี่คือการเวียนขวาท่องอิติปิโสสามจบ หรือท่อยุนะครับ ขององค์สมเด็จในอุโบสถนะฮะ นี่ก็เป็นสิ่งมงคลนะครับ ที่ภายใน หรือภายในโบสถ์นะครับ สวยงามนะครับ
อยากเลยเอาเลย
สวยงามมากนะครับ เพดานด้านข้างแล้วก็
อนุโมทนานะครับครอบครัวหอนรงค์นะ
สวยงามนะครับ
หอน
เห็นพระชินราชนะครับด้านหน้า
หอนรงค์สิรินะเป็นเจ้าภาพ
ที่เราจะลอดโบสถ์ก็คือพระชินราชนี่นะครับ
ตัดไหวลูกนิมิต ตัดไหวลูกนิมิตสามพันบาทนะโยมนะอนุโมทนา
สายมูนะครับที่
ยกยกขึ้นมา ยืนที่เลย
สวยงามนะครับ
ทางทุกข์ทางโศก
เมื่อเราทำบุญนะครับก็จะมีการคาถานะครับ คาถาเงินล้านแล้วก็ สองคาถาเงินล้านนะครับ
ได้ไหมจ๊ะ
เป็นคาถาขอ ขมาพระรัตนตรัยนะครับก่อนที่เราจะเวียน เวียนสามรอบ ใต้ฐาน นะครับ ฮะ ใช่ใช่ใช่
โยมอธิษฐานขอพรนะครับ มโน
ก็จะเวียนใต้ฐาน
กรรมังปเน
โดยนะครับก็จะมี
กิเตปตากินา
ถ้าเราทำบุญก็จะมีตัวของ
นิกัตวานาลพัน
บทสวดแบบนี้มาให้นะ
ปาทา
ก็จะเวียนนะครับ
ติเต
ก็เหมือนท่องอิติปิโสภควานะครับ
สา ธุ
วนกันนะครับเราจะ
มีไหมครับลูกละหนึ่งร้อย
เราจะขอเวียนนะครับใต้ฐาน
โยมที่มี ใบอธิษฐานนะครับ ใบอธิษฐานนะครับ
เวียนไปอย่างนี้นะ
มีไหมครับ โยมเจริญพรได้เลย
เราจะเวียนขวานะฮะ สามรอบนะฮะ
คนโยมที่มีใบอธิษฐาน
ใต้ฐาน
โยมจับสายมงคลได้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้ตัดหวายสามัคคี อีกหนึ่งรอบ รอบสุดท้าย รอบตัดหวายสามัคคีนะพวงกุญแจหนึ่งชุดนะครับ มีไหมคร
มาเลยนะครับ เหลืออีกห้าเจ้าภาพสุดท้ายจ้ะ
นี่ครับเรา ทำบุญนะครับ
บุญใหญ่บุญพิเศษบุญด่วนนะครับ ห้า สี่ สาม
ตั้งใจก่อนตั้งใจทำบุญก่อน
สอง โต ติยาโมเต สายานังนันทิวันทโน เอ วังทวังวิชโยโหติชยาสุชยมัง อปราชิตา ลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัต ปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโหโต ตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานะละพันธันเต ปทา กิเน
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุไม่ดังก็ยังไม่เป็นเศรษฐีถ้าอยากเป็นเศรษฐีต้องสาธุดังๆสามครั้งนะครับหนึ่งสองสาม
สาธุ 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 สาธุ
เอาแผ่
นี่เป็นหลวงพ่อปานนะครับสาธุ มีคาถาเรียกทรัพย์นะครับ หลวงพ่อปานนะครับ ปางนมโคนะครับสาธุ นี่ส่วนเจิมหน้านะครับเจิมหน้าผากนะ เจ้าอาวาสเจิมเองนะ
ไม่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ นี่พื้นที่รอบๆนอกวัดนะครับ จะเป็นอักขระยันต์นะ ภายใน ภายในนอกวัดนะครับ จะเป็นวัดที่พิเศษมากนะครับจะมีอักขระ บนใบยอดฉัตรก็มีนะครับ ภายในวัดก็มีนะครับ ไปทั้งศาลานะครับ ข้างๆจะเป็นเวทนะครับ หน้ายักษ์รอบโบสถ์นะ
ครับก่อนลงจากอุโบสถก็แวะมาชมวัตถุมงคลกันก่อนนะครับ เรามีเหรียญนะครับ หลวงพ่อห้าพี่น้องเนื้อทองแดงนะครับทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็เนื้ออัลปาก้านะครับนะเป็น
ก็คงฝาก
รุ่น
สายมูทุกท่านนะ
กรรมการนะครับบูชาห้าร้อยบาทนะครับใครจะ
เชิญชวนนะครับ ทำบุญนะ
มาบูชาพระวัตถุมงคลก่อนนะครับหรือจะร่วมบุญนะครับทำบุญห้องน้ำนะครับมาร่วมบุญห้องน้ำนะครับเพียงกองบุญละหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วสี่กองบุญนะครับนะเราจะร่วมบุญนะครับสี่กองบุญกองบุญละหนึ่งร้อยบาท
วันหยุด ยี่สิบสี่ถึงวันที่สองกุมภาพันธ์นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็น
นะครับสร้างห้องน้ำสามสิบห้องนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิรภาวนาโกศลนะครับ
อยู่หน้าพญานาคนะฮะ
ตอนนี้
ในพีนี้ก็จะจะประมาณนี้นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นครุฑนะครับ ครุฑทรงสุบรรณนะ อีพีนี้ก็คงน่าจะประมาณนี้นะฮะ ถ้าเป็น อี พี ใหม่นะครับ ถ้าไปวัดใหม่ๆก็จะ มีการไลฟ์มาให้ดูนะฮะ
บริการด้านล่าง
ไลฟ์ให้ดูนะฮะ
ความเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนขึ้นพระอุโบสถ
หลักก็คงน่าจะประมาณนี้นะครับ
กรุณาฝากรองเท้าไว้ที่จุดบริการด้าน